100,000 อีโคคาร์
100,000ความไว้วางใจจากคนไทย
สวัสดีครับ ผมเคนธีรเดชครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่กองถ่ายโฆษณานิสสันนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับ แต่ผมพาเพื่อนมาด้วย
สวัสดีครับ ผมโดมนะครับ เชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยคงต้องเซอร์ไพรส์แน่นอนครับกับหนังโฆษณาชิ้นนี้นะครับ เพราะว่าทั้งตัวโดมเองกับพี่เคนเนี่ยได้มีโอกาสมาเจอกันในหนังโฆษณาตัวเดียวกันนะครับ ด้วยโอกาสดี ๆ แบบนี้ครับโดมอยากจะบอกทุก ๆ คนว่าตอนนี้ครอบครัวนิสสันอีโคคาร์ของเราเนี่ยใหญ่ขึ้นแล้วครับ
ใช่แล้วครับ เราสองคนรู้สึกยินดีมากครับ ที่ทางนิสสันได้ส่งมอบอีโคคาร์คุณภาพให้กับคนไทยครบแล้วถึง 100,000 คัน ภายในเวลาแค่ 2 ปีกว่าเท่านั้นครับ
โดมเชื่อว่า 100,000 คันเนี่ยมันไม่ใช่แค่ยอดขายนะครับ แต่มันหมายถึงความไว้วางใจจาก 100,000 คน ซึ่งไม่ใช่น้อย ๆ เลยทีเดียวครับ สมแล้วล่ะครับที่บอกกันว่าถ้าอีโคคาร์เนี่ยต้องนิสสันเท่านั้นครับ นิสสันอีโคคาร์ของไม่มี นิสสันอีโคคาร์ของทุกคน
เคนรู้สึกภูมิใจมากครับ ที่ได้เป็นตัวแทนของนิสสัน เคนเองก็ได้ส่งผ่านความรู้สึกดีๆไปให้กับผู้ใช้มาร์ชหลายๆคนนะครับ แล้วก็เชื่อว่ามาร์ชจะทำให้ชีวิตของคนไทยง่ายขึ้นแน่นอนครับ
สำหรับน้องใหม่อย่าง Almera นะครับผมเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยคงได้รับความสุขที่กว้างขึ้นทุกๆ ครั้งครับที่ใช้อีโคคาร์คุณภาพคันนี้เช่นกันครับ และยังได้รับความอบอุ่นจากครอบครัวใหญ่ของเรานะครับผมส่วนคนที่กำลังมองหารถอีโคคาร์คู่ใจสักคันเนี่ยยอดขาย 100,000 คันของนิสสันคงเป็นคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับคุณครับ
100,000 อีโคคาร์ 100,000 ความไว้วางใจจากคนไทย
นิสสันอีโคคาร์ของทุกคน